ฮาวายฮาวาย
สวัสดีทุกคนอีกรอบนะครับ ตานี้เป็นตาที่2 ครับซึ่งผมจะเล่นเป็นโรมมิ่งครับ
ฮาวายมา
มาสอนโรมมิ่งครับตานี้ ซึ่งมากับเพื่อนผมเหมือนเดิมครับ ตานี้เพื่อนผมเล่นเป็นฮายาเตะครับ อันนี้ก็เลิกกับแบนก็ผ่านไปสักพักแล้วครับ
ไม่ได้กูอธิบายไปเลย
พวกเลิกพวกแบนเนี่ยก็ให้ทุกคนไปดูตารางการแก้ทางกันเองครับ
น่า เพราะว่าวันเดอร์แม่ง แค่นี้แหละครับ
ซึ่งผมจะไปสอนในเกมกันเลยดีกว่า ไป แล้วก็เข้าสู่หน้าเริ่มเกมเป็นที่เรียบร้อยครับ ซึ่งผมเล่นเหมือนเดิมนะครับ
เหลืออีก6 วัน
สไตล์การเล่นของผมครับจะยึดเลนกลางเป็นหลักครับ
ซีซั่นนี้กูเอาแค่
ซึ่งการคุมกลางได้อะจะเป็นการคุมทางเดินถนนน่ะ คล้ายๆเป็นการคุมเลนนั่นแหละ ผมเล่นสไตล์การตอบฝั่งตรงข้ามครับ ทำให้เขาเล่นยากกว่าเดิม ซึ่งตรงนี้ก็มาเวทตัวเล็กครับ
อ๋อไม่ตาย
แล้วเป็นทางด้านของเดียนาที่ไม่ตายครับแล้วผมโดนวันเดอร์ดึงกลับก็เลย first blood ไป
โอ้ ไอ้เหี้ยพี่เคย มันไม่ตาย ไม่นะ
เล่น roam มีหลายรูปแบบครับ ซึ่งตัว roam เนี่ยมันก็จะเล่นถ้า
คือไปว่าวันเดอร์มีเชือก
ถึงจะเล่นต่างรูปแบบกัน แต่ว่าการเล่นคล้ายๆกันนะครับ ก็อย่างเช่น roam ที่เดินกับ carry ฮะ ก็เล่นกับ carry แล้วก็กดเลน carry ให้อยู่ฮะ
ปล่อยไป
อาจจะบอกข้อมูลฝั่งตรงข้ามด้วย แต่ผมเป็น roam ที่ยืนอยู่เลนกลางฮะซึ่งจะเป็น roam คุม map แล้วคอยทำ damage เขาจะต้องเดินเช็คให้เพื่อนทุกที่นะอยู่เลนกลาง หาข้อมูลให้เพื่อนว่ามันอยู่ตรงไหนบ้าง ซึ่งผมอะไม่ได้มากับเพื่อน5คนไงก็เลยอาจจะคอเกมยากหน่อย จังหวะนี้เป็นจังหวะนัวซึ่งฝั่งตรงข้ามเยอะกว่า ทำให้มันเล่นยาก จะสังเกตได้ว่าผมคอแพนด้าซึ่งไม่ให้แพนด้าไปฆ่าเพื่อนผมต่อฮะ แต่ว่าเพื่อนก็เหมือนจะกลับมาครับเพราะว่าคิดว่าผมจะบวกต่อ
กูไม่เอาตานี้ลงแล้วกัน
เพื่อนก็ขอโทษมาครับ
เอาเหี้ย
ซึ่ง
เรากลัว
เพื่อนทำดีแล้วครับ แต่ว่าผมอะ
ถ้าหยิบปุ๊บมาชิวบอกเลย
นั่นแหละไม่ได้คอเกมกับเพื่อนทำให้เพื่อนไม่รู้ว่าผมกะจะแบบตายอยู่แล้วแล้วปล่อยให้เพื่อนรอด
แผงซุปหลุดไม่มีใครหยิบเลย
ก็แหวะมาดึงบัฟเล่นแล้ว
อ๋อไอ้เหี้ย
<laughs> วันเดอร์ก็ดึงกลับอะ
อยากเล่น mage มากเลยเห็นคนอื่นทำ damage น้อยแล้วกูหงุดหงิด
วันเดอร์ตัวนี้ค่อนข้างป่วนฮะ
อ๋อ
แล้วดึงไม่โดนจังหวะนี้ แล้วก็พยายามเล่นต่อ ผมเห็นมันอยู่3ตัวผมก็รวบไปเลย แล้วคิดว่าเพื่อนจะไม่เข้า แต่เพื่อนก็เข้าตามมา
ยังได้อยู่ยังได้อยู่ยังนึกว่าเพื่อนจะไม่ตามแล้ว
ก็โอเคอยู่นะทีมนี้ และแพนด้าเข้าหลังมา
ไอ้เหี้ยอ้วนไอ้อ้วนมาไอ้กระแตกหมด
มีหน้าปล่อยหลุดมาแล้ว
เจนานี่
เนี่ยนะครับการเล่นที่ไม่ได้คอเกมกับเพื่อน
ปล่อยอ้วนหลุดมา โอ้โห
อาจจะเห็นแมปไม่ครบครับ
ต้องปล่อยอ้วนหลุดมาฟรีเลย
นี่ก็เลยเป็น fight แพ้ไป
อืม ดีกูด
<laughs> ผมก็เริ่มท้อแล้ว
พี่ปาลงพายุเข้า
โอ้ shit ตอนนี้นี่
ใช่
จะลงดีไหมหรือว่าจะอัดตาใหม่แก้มือดี
มันไม่ให้
แต่ผมก็นั่นแหละ ขี้เกียจอัดใหม่อะเลยลงไปเลย
ตีรัด
แล้วเพื่อนก็ลัดของได้ ผมก็มายืนเช็คโจ๊กเกอร์นิดหน่อย
มีน่ายิงคนได้แบบว่า
ถ้าโจ๊กเกอร์ยิงช่วยลัดของเมื่อกี้อาจจะได้อะแต่พอผมเดินไปโจ๊กก็เลยกลัว
มีน่าก็เก่งอ่ะ ไม่เป็นไร เนี่ยกู
แล้วจังหวะนี้มันมา 3ตัวซึ่ง
ไปไหนไปไหนก็เข้าดิเพื่อน
ผมก็ตั้งสติแล้วก็ทำ damage ส่วนไปเลยแพนด้าก็หลุดมาอีกแล้ว
เอออยู่ได้ค้าง ค้างแพนด้า
แต่ยังดีที่เพื่อนได้ไป2ตัว เดี๋ยวเป็นการเสียสละของ roam ที่คุ้มค่า
ที่เสียสละ <laughs> ตายสี่ตัว
roam ตายได้ครับแต่ต้องตายให้คุ้มครับ ตอนนี้ผมรับ damage ค่อนข้างเยอะครับเพราะเป็นคนที่ยืนค้ำนานมากๆ โดยตัวมีน่าเนี่ยผมก็จะอธิบายคร่าวๆครับมันจะมี stack ขึ้นด้านล่างครับเป็น stack ที่ขออธิบายตอนนี้ก่อน
ตายแตกเอาให้ได้เพื่อน
ก็ นั่นแหละ ตามภาพที่เห็นเลย กำลังจะหนีก็ดึงมาเลย
ตั้งแตก
มาอธิบายคร่าวๆครับ stack ด้านล่างครับถ้าโดนตีหรือว่าไปตีฝั่งตรงข้าม stack จะขึ้น โดยถ้า stack เยอะมันจะวิ่งเร็วขึ้นด้วยครับแล้วก็ถ้า stack เต็มครับจะปั่นเป็นความเสียหายจริง
บัสมันจนยังวะ
เป็นตัวที่นัว fight ดีมาก combo การตีตัวเอง จะสังเกตได้ว่าผมอะยืนคุมกลางให้อยู่เลย ยืนคุมตรงไหนก็คุมให้อยู่เลยแถวนี้บัตเข้ามาแล้วลอริออนอะก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าจะเดินมาทำไมตรงนี้
เพื่อนหาย
เดินมาแต่ว่า <laughs> ไม่ได้เล่น skill ต่อกลายว่าโดนวันเดอร์ตันแล้วก็ เดินถอยไปเลย เสีย2ฟรีฮะ
อืม
ผมเป็น
ไม่ได้ใจกู
main mage นะครับอาจจะยังไม่ได้บอก เรื่องการทำ damage นี่เป็นงานอดิเรกฮะมันสนุก
ไฟแตก
ตอนนี้ทีมผมเล่นไม่แย่ แต่ทีมมันก็เล่นดีพอสมควรเหมือนกัน มาดึง creep กลางให้ลอริออนฮะ แล้วเพื่อนก็ ให้จัดการกับวันเดอร์ที่มันห้าไปตัวเดียวครับ นี้ผมเป็น roam ที่ชอบเดินกับ mage นะครับ เพราะ mage กับมีน่าเป็นตัวที่ combo กันได้ดีฮะ mage ส่วนใหญ่จะเป็นตัวที่ burst แบบ วงกว้างครับซึ่งมีน่าจะเป็นตัวดึงทำจังหวะให้ จังหวะนี้ผมเห็นแล้วนะบัตอยู่ในพุ่มแล้วก็สังเกตเห็นเลียหน้าด้วยตัดสินใจเข้าไปเพราะว่าเชื่อใจเพื่อนนะ
ไอ้ ทำหน้ามัน
ถ้าเพื่อนมันแบบตายที่แล้วอะผมก็อาจจะตายได้เลย อันนี้เพื่อนเขาเข้าครับ เกมที่เพื่อนไม่ตามครับมันยากมากครับ การเล่นเป็นทีมค่อนข้างสำคัญมากครับ
ไม่ได้ฆ่าเลยแล้วตอนนี้ ไม่ได้ฆ่าเลย
จะเห็นจากหลายจังหวะครับผมจะตายแต่ก็แลกกับการฆ่าฝั่งตรงข้ามแล้วก็ทำจังหวะ พอ stack ครบครับผมก็ดึงมาปั่นเล่นนะก็จะเสียหายไปครึ่งหลอดอะไรอย่างนี้ แล้วจังหวะนี้ผมค่อนข้างงงเมดมากครับทำไมไม่เข้ามาต่อ
เฮ้ยลาริออนไม่ตาม โอ้ ทำ damage คนเดียว
ผมทำ damage ใส่บัตเตอร์ฟลายคนเดียวเกือบตาย
เอาคลิปนี้ลงแม่งด้วยเลยกันจะให้ดูว่าลาริออน เมดแบบ ถ้าจริงก็เห็นตั้งแต่ตาที่แล้วแล้วทีมไม่ตามแม่งเป็นยังไง
เราก็ไหลลงไปเอามังกรเลยหลังจากเอาของเสร็จ
ตามก็ชนะไปแล้ว
ซึ่งตรงนี้ผมก็มายืนค้ำด้านหน้าเลย ใครจะมาล้าก็มา แล้ว stack ผมเก็บได้ครึ่งเนี่ยผมก็เลยดึงบัตมาเลยแล้วเอามาปั่นเล่น
โอ้
เพื่อนผมก็ลาดของได้
ได้ไหมเนี่ยได้ไหมได้สวย
ลาดมังกรนะขออภัย แพนด้าดันบนนะผมก็เลยติ๊กให้กันป้อมบนไปเลย
เออ
แล้วซิ
การ
ลเล่นดีนะจังหวะนี้เข้าไปล้วงตัวหลังดีเลย ผมก็ยื้อวันเดอร์ไม่ให้มันเล่นได้มากกว่านี้ พยายามจะแทงป้อมให้เพื่อนนะ ซึ่งมีหน้าเป็นตัวที่ค่อนข้างอึดอะแล้วดูดเลือดได้จาก skill หนึ่ง ทำให้ผมไม่ค่อยกลัวการรับ damage เท่าไหร่ ตัวมันอึดมาก ปล่อยไปแป๊บเดียวก็เลือดเต็มแล้ว stack ใช้ให้คุ้มอะวิ่งไปปั่นมัน
ฮะ <laughs> กูเลี้ยงเลือดให้เลือดเต็มตลอด
จังหวะนี้ก็ รอดูจังหวะครับ
โจ๊กโจ๊กในป้อม
หาจังหวะไปเรื่อย
เข้าได้นะ
มันโจ๊กอยู่ตรงกลางจะพลิกไปเอาละอ้าวแล้วแพนด้ามาหาเพื่อนผมก็ตายไป
โอ้ย
ผมว่าจะบ่นเล็กน้อยเพราะว่า
กูโดนอะไรขัดวะเมื่อกี้ กดอันตี
โดนป้อมตีหนึ่งนะเดินไปช่วยเพื่อนไม่ทันแต่เพื่อนรอดอยู่
เดินเดินแล้วไม่ไป เด็ก
อันนี้เขาเรียกว่าไม่ใช่ไม้เกมนะครับมันคือการ toxic ครับ ก็เล่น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 ไปเลยคือเกมครับ เราเครียดกับเกมฮะชีวิตนี้ก็น่าจะเครียดกับทุกเรื่องฮะ
ตอนนี้คลิปเราสูงแล้ว ต้องรอของเกิดแล้ว
มี stack ก็ปั่นให้ปวดแล้ว
ได้นะให้กูเล่นนะเล่นได้เลยกูมั่นใจว่าจะไม่ตายกูเลยไม่เล่น
คือจะเห็นได้ว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยตีไม่เข้าเลยอะ ผมยืนโซนแบบให้เขา burn เล่นเลยก็ยังไม่ได้ยังทำอะไรไม่ได้อะและจังหวะนี้มีคนทักมาพอดีอะ สมาธิหายฮะ
ถือว่าเป็นการเสียสละ
จะเข้าไปรวบสวยๆกลายเป็นไปต่อไม่ถูกเลย ก็แลกไปเหมือนเดิมครับเป็นการทำหน้าที่ roam ฮะ ทำจังหวะแรกให้เพื่อนแต่ว่าทำให้เพื่อนได้ของไปฟรีๆ
ไม่มีใครอยากแทง <laughs> มันไม่มีใครอยากแทง เชื่อป้อมตีกูแรงสุดเมื่อกี้ไอ้พวกนี้มันขึ้นจริงๆด้วย
ถ้ามีการ call เกมที่ดีกว่านี้ครับก็อาจจะแบบผมอาจจะไม่ตายแล้วทีมมันจะตาย3ตัวเลย เพราะถ้าผมเข้าไปแล้วแบบเพื่อนเอ้ยผมจะเข้านะเสร็จแล้วเพื่อนต่อ damage เรียบร้อย อันนี้คือผมเข้าไปแบบเข้าไปเองเลย แล้วเห็นเพื่อนนำมังกรก็เลยมายืนเล่นเลยยืนหน้า buff ฟ้า
มึงตีมังกรเลยกูดูให้
แล้วก็มาดูกลางต่อแล้วผมก็เห็นติ๊กไปแพนด้าเนียนบน
บนนี้ เนียนเก่ง
วันเดอร์ตัวนี้ค่อนข้างห้าวฮะ
มึงยกอะไรเนี่ยมึงรอกูไอ้นี่นะเอายก
ก็เลยจัดให้ตัดเลือดไปเรื่อย แล้วบัตจะมาฆ่า
กูจะตายเอง สวยซิลเป็นงานของฉัน
แต่ว่าไม่ดู damage ตัวเองอะตีผมไม่เข้าเลย
แต่ลอริออน แรงไม่ได้
แล้วเลียหน้าทำสวยจังหวะนี้เก็บไปได้2ตัว ผมก็ดึงมาต่อ ก็จะสังเกตได้ว่าผมจะ ทำทุกอย่างครับ
เอาป้อมกลางป้อมกลาง
เพื่อกันเพื่อนแล้วก็ไม่ให้เพื่อนโดน damage นะ เลียหน้าปล่อยลูกบอลมาก็อย่าไปอยู่ใกล้ลูกบอลอยู่ใกล้เพื่อนนะ
ได้ป้อมเลยได้ป้อมกูแทงให้
แล้วจังหวะนี้ก็ ดึงตอนนั้นมาทำซีซีต่อให้เพื่อนเก็บจบเกมเลย
เอาคลิปนี้ลงนะ
สังเกตได้ว่า roam เป็นตัวที่ทำจังหวะค่อนข้างดีอะถ้าเล่นแบบ รู้เขารู้เราอะต้องแบบอ่านใจเพื่อนนะถ้ากดโซโล่อะไรอย่างนี้
อธิบายพูดอธิบายทีหลังนะ กู
ก็ให้ดูท้ายเกมเหมือนเดิมครับว่าทำอะไรไปบ้างฮะ
โบนัสผู้เล่นบวกหนึ่ง <laughs> อะไรวะ เกมก็บวกให้น้อยเกิน
ผมทำ damage ไป 20% นะก็คือที่2ของทีมเลยแล้วก็รับ
ดู
damage ไป 40% ซึ่งมันถือว่าเยอะมากๆครับเพราะว่าผมเป็นคนเล่น
ทำ damage 80,000รับ damage 130,000
roam สไตล์นี้
เขาเรียกว่า roam
ทั้งห้าวแล้วก็อยากทำ damage เยอะๆครับ
กูอันดับ2ของทีมอะไม่แปลกใจหรอกไม่ต้องแปลกใจ
อันนี้ทีมผมก็เล่นโอเคฮะ
กูชอบเล่น mage อยากทำ
ไม่แย่เท่าไหร่
damage เยอะงานอดิเรกของผมที่กูเล่น